ผมยางมากับไอเวนิสมันว่าแต่ว่ามือนี้แข็งหน่อยเนาะแข็ง
มื้อนี้ราคาบ่ปานใด
อยู่ในเกณฑ์ปกติ
แม่น101แข็งกว่า
เลยแข็งกว่าบ่
แม่น
เอา เดี๋ยวไปเบิ่งคอกไปที่นี่ผมยางเขาเบิ่งคอกเวียด เบิ่งคอก หอยเวนิสเดอร์พี่น้องตะกรานพืชผล นี่เขาพัฒนาอยู่นี่ ไป โอ้ย ไปโอ้ประตูนี้แบบๆวะ เออมือนี้บางๆเนาะ บางๆโอ้ยหรือมันไปอะไรนี่ รถไปเหรอ
3 ถุง 40
โอ้เท่าแก่ ทำไมรถยังไม่เข้าอ่ะ แบบๆทำไมมันเหลือแค่นี้ป่ะ หรือว่าไปมาแล้ว ออกไปแล้วลำหนึ่งใช่ไหมอ๋ออันนี้ไปแล้วลำหนึ่งแล้วครับ ต่อไปลำที่สองเพชรบุรีครับเพชรบุรีเนาะ ทรงนี้น้อยนี่อย่างนี้แหละเท่าแก่นะเท่าแก่กำลังวุ่นวายอยู่นั่นทรงเล็กๆเนาะตัวเล็กๆ
นี่เท่าแก่นั่งอยู่นี่
โอ้เอานี่ นี่ตัวเล็กๆนี่ครับนี่ครับนี่เด้อ ตัวเล็กๆเห็นอะไรละ <laughs> ตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆนี่ ตายกันอยู่ ตัวไหนขายไปล่ะ
ต่อยัดดูแต่ขายอยู่เลย ดึงให้ไปเลย
กำลังขึ้นงัวขึ้นควายพี่น้อง
นี่ นี่
โอ้ย
ยาง
ซื้อแล้วก็ต้องเอาเตรียมขอคอก เอาเดินทางครับเนี่ยคือเก่าพี่น้องครับคุณ ผู้ขอผู้ออก
ไปน้ำมูเลย
โอ้
ไป ที่ดอมบังหัวแล้ว ไป ย่านหัวดำได้
อุ้ยอีฝุ่น เขา บรรยากาศความวุ่นวายครับ โอ้หลายอยู่เด้อนี่เขามาเขาเหลือมาทยอยเอาของออกไปแล้วกันพี่น้องครับ นั่นคือเก่าพี่น้อง ไปห่วงดอกขี้ฝุ่นหลายทั้งหมด อุ้ย เอา ไป โซ่นี่ก็ไป ตัวหน่อยคอก3/2นี่ไป สุพรรณ3/2 3/3ไปสุพรรณสากระจม คือไปแล้วนะเขาคอก
นี่แล้วข้องนี่แล้วลูกพี่
วัฒนาที่วันนี้3/3 3/3สากระจม
อยู่ดีตัว
โอ้ยมันโอ้ยอังอยู่เนาะ
อังครับวันนี้อังหลายเลย
โอ้ยแสดงมันสื่อแต่บ้านเรา สื่อแต่บ้านเราตัวนี้นี่ เตรียมเขาคอกอีกแล้วนี่ เขาสื่อแต่บ้านแล้วผมเห็นแล้วนี่สื่อแต่บ้านกันแล้วนี่ เขาสื่อแต่บ้านแล้วปกติเขาคอกผมบอกได้มาบ้านพี่น้องครับ อุ้ย เบิ่งเอา
รุ่นไปอะไรจ้ะ เดี๋ยวบอกว่าพี่จ่ายตรงนี้นะ
เอา เบิ่งเอาพี่น้องเด้อ ใหญ่สิบ่เหลืออุ้ย เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อหลายอยู่ครับ หลายอยู่ครับหลายอยู่มื้อนี้บ่แม่นน้อยๆพี่น้อง โอ้เต็มเลยมื้อนี้ว่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องครับซื้อมาเลยตัวนวลนี่ นี่เบิ่งตัวใหญ่นี่ อุ้ยตัวนี้แหม โอ้ยตัวนี้รถถังใหญ่เลยเว้ย เบิ่งเบิ่ง
รอไปนี่เอาที่นาคอก
เบิ่งเบิ่งตัวนี้อุ้ยตัวนี้แหม ตัวนี้หลายไปได้ในถามก่อนเนี่ย
63,000
เปิดชาโลเล่เนาะ เล่ใหญ่เลยต้นถังเลยพี่น้อง ตั้นกว่าได้ปะ
900 โล
900 โล เท่าไหร่
63,000
63 900 โลเวียดเนาะ เวียดซื้อ อุ้ย ค่ากว่าเพิ่งมาที่นี่ หมดแท้ละงัวในประเทศไทยเอ้าเห็นหมดเลย มันก็ดีเลยพี่น้องถ้ามันซื้อดีๆสิ
หัวหน่อยจังหวัด เดี๋ยวสิเบิ่งเดี๋ยวค่อยมัน ใส่ตัวไหนไหม หัวชุดนี้
60,000 กว่าตัวนี้
สวัสดีครับใส่ครับ
เรียบร้อยเลยพี่น้องมันจะเลย โอ้ย ซื้อเสียแล้วก็ต้องเอามาเข้าคอก เข้าคอกเสียแล้วต้องมาเบิกงัวควายขึ้นรถเด้ เอา
มันขายมันมากัน
ขายไปมาเสียเงินลำง่ายเลยพี่น้องขายต้อง ขาย ขายถือขายไว้ขายแพงขายเมื่อย ตอนมาเงินยังเมื่อยก็ขาย <laughs> ตอนมาเงินยังเมื่อยพี่น้องจักตัวใดเป็นตัวใดน่ะเขาเขียนผู้ซื้อนี่ง้อลงกันเลยพี่น้อง พูดนะ มีสองเดียวเลยพามาเบิ่งสิพี่น้องควบวุ่นวายใต้ตลาดเนี่ยพูดละบ่าย3 โมงจังสิออกหมดนะ
สีอะไร สีแดงสีแดงแมน
มองขายนี่ผมว่ามันเร็วอยู่เลยเนาะแต่มองว่าเงินยังหนักกว่านี้แม่นว่า
บ่แล้วนี่ก็มองว่าจุ้งถ้าปั๊มของที่ชั่วโมงนึง
เป็นชั่วโมงหนึงก็บ่แล้วแม่นบ่ ใครเนี่ยจะขายคนไทยเนาะเอาเงินมับเลยเนาะไปเลี้ยงแหม ขายมันนี่ผมสังเกตหลายธนามาได้โอ้ยเมื่อยแห้ง ยิ่งถ้าเป็นนาแต่ว่านานี่มันก็เป็นนี่ ตัวใดทำอะไรไปนะ
ไป30,000 เอ้ย27,000ครับ
เนื้อ นี่แหละพี่น้องครับความลำบากในห้อยไม่ว่าจะขายอะไรสิได้เงินได้พี่น้องมาถาเงินอีกชั่วโมงนึงก็บ่แล้วแล้วว่า เพราะว่ามันขอกฝากเขานะ เอ้ยมันเก็บตัวเท่าไหร่วะ ค่าฝากมันเก็บตัวเท่าไหร่นี่ตัวละ20 บาทป่ะ นั่น ค่าฝากตัวละ20 บาท
อันกล้วยอยู่ไหน
ค่าฝากตัวละ20 บาทถ้ามือหนึ่งฝาก พันโต้เท่าไหร่วะ ก็2 มื้อ 2,000เอ้ยแม่นวะ พันโต้ ก็20,000 บาทละคิดเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ ห้อยไม่ได้ยากเนี่ยคือ <laughs> โอ้ ไปตัวถีบตัวแรกเลยเนาะ เอา
มาเถอะ ว่า
<laughs> เอา เออมันพูดไปพี่เอาอะไรไม่ดูดู เอาอะไรไม่ดูดู ตายแล้วมึงก็ เอาอะไรดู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  พูดแล้วเราจะ เอาผ้าเบิ่งความบุญไหว ขายเสร็จแล้วก็ต้องเอามาเข้าคอกนี่เตรียมเข้าคอกกันเนี่ย เข้าเสร็จ ก็เข้าเสร็จแล้วก็ต้อง เตรียมให้เขาปั๊ม ก็จะออกได้อีกกับคุณละเที่ยงพอดีพี่น้องก็เนี่ย
เอาเข้ามาไหน เอามาทางไหน
ไปอู้ ลอยพี่น้อง ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ไปเวียด นี่น้อยเอาไปหมดเลยพี่น้องนี่ พวกนี้
เขาก็บอกไปปั๊มมันว่า
เอา อย่าลืมเด้อพี่น้องก่อนมาเรา เอาควายตั้มงัวตั้มควายมันย่านกันน่ะ คุณว่าแห้งว่ะ ไป ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมอย่าลืม ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็กดถูกใจ กดกระดิ่งไว้ให้พี่น้องเด้อว่าจะได้แจ้งเตือนเวลาเห็นหนังมาดีๆผมสิ แต่ว่าขายดีแท้มื้อนี้พี่น้อง นับจากนี้เป็นต้นไปนี่บ่มีเลยโต3ตัว100 3ตัว100หมดแล้ว ขอบคุณหลายครับผมที่มารับชม มีช่องเดียวที่ว่าผมพามาเบิ่ง เฮ้ย อย่างไรคุณแรงตื่นคนบ่ โอ้ เฮ้ยเพิ่นเลยเว้ยงัวล้านนี่ย่านดีเด้งัวล้านนี่ เฮ้ย
นู่นเลยยาวจนถึงนู่นแหละ25นู่นแหละไกล ตัวนี้โหดด้วยตัวนี้โหดก็ตัวนี้
เออไป
ตัวหันยังไง
ใจสิขาดบุ เบิ่งกันพี่น้องครับบ่ต้อง
เฮ้ยเขาหอกมันได้เขาป้อมเขาไปผู้ป้อมให้ละบัด
ไป ที่กับแม่น นี่กับแม่นนี่พี่น้องนี่ เอามือมีบวกพร้อม บวกฝนตกมาเมื่อคืน ไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายอู้ยขี้ฝุ่นยังไงก็พี่น้องครับ